เหมือนครับผม โอ้ย เนี่ยครับ
อุ้ย
อุ้ย พี่น้อง
ขาดเลย
ครับ นี่มาหัน นี่เนาะ มันมาหั่งนี่หลายเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ เอาให้แม่มันเตะเก็บออกก่อนครับ อุ้ย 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 ของเพิ่นดุครับ นี่ครับผม
อุ้ย อุ้ย ไข่อยู่ ไข่อยู่ อุ้ย
ไข่อยู่เนาะ
ไข่ ไข่
ไข่ใหญ่อยู่ครับผม โอ้ย โอ้ย เห็นเตะ เห็นบ่
อุ้ย เห็นอยู่ อุ้ย ทางเทิงเพิ่นยังบ่ทันแตกอยู่
ขึ้นบ่ได้
<laughs> ขึ้นมา อุ้ย อุ้ย ค่อยเตะข้างนี้ อุ้ย โยดลงเลยบาดนี้
สั่นเอาดีแม่นเตะขนยังอยู่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับผม
สวยเลย
เนาะ ห้างว่าหันเนาะ พร้อมเตะก็มาแย่อีกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวันที่
วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 จ้ะ
ครับ วันนี้ก็เดินทางมายังลำเฮียงเตะ
วันนี้ก็พามาเลาะห้วยเลาะฮ่องคือเก่าจ้ะ มาหาเก็บผักจ้ะ
ครับ
มาเลาะเบิ่งผักเนาะ
ครับ ผักหยังเนาะ
ผักขอนแคนจ้ะ
<laughs> ครับผม กลับมาหาเลาะผักขอนแคนครับผม มื้อนี้ก็เลาะห้วยเลาะฮ่องนำป่าทั้งภูทั้งเขาพี้ละครับผม หมายกลับมาทั้งหนองจองฮ่องไห้ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไปลุ้นไปชมครับผม ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ ไปลุ้นกันครับ
ไปจ้า
มาก็มาพ้อป่าเพิ่นละครับผม แต่ว่าดอกคือบ่ทันเห็นพ้อดอกครับผม แม่มนเตก็ไปหาส่องเบิ่งครับ แต่มีเอิ้นเด้อแม่มนเต อ้าว แม่มนเตก็เห็นแล้วครับผม อู้ คือท่าสั่นเลยเนาะ <laughs> ใส่ละดอกเพิ่น
นี่ดิ
อ้าว นี่ครับผม
ดอกนี้ว่าท่านใหญ่
ผักขอนแคนครับ มื้อนั้นมาผู้เดียว เก็บลำบากหลายครับผม จักสิถือกล่องบ่จัก ถือทุกอย่างครับผม
ดอกใหญ่ค่ะ ดอกนี้กำลังพอดี
นี่พอดีครับผม อันดอกจังซี่ครับ เพิ่นได้หลายครับผม
แตกงา
แตกงาออกเนาะ
เอาหักงาเลย
อู้ ยอดนั่นคืองามใช่ไหมมอมเต้ จอกลงมาเบิ่งล่ะ เอ้ย ยอดนี่พี่น้อง
นั่น อู้ ยอดนี่
ใหญ่
อวบแฮง
อุ้ยเนาะ
ยอดนี่
ให้เพิ่นเป็นกลางแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น
ก็สิกลางใหญ่ครับผม เพิ่นซ้ำนี่เนาะ
แม่น
อุ้ย ครับผม ยอดครับ
ยอดเนาะ กำลังออกเลย อีกหนึ่งยอด
เพิ่นว่าทันใหญ่เนาะ
แม่น แนมกาย ท่านยาวเนาะตัวนี้
แม่น
กำลัง แต่ว่ามาแล้วก็ต้องเอา
ยอดนั้นบ่มีเนาะ ลงห้วยลงฮ่องหาผักก็บ่ได้บ่หมานพี่น้อง หลบขึ้นมาแล้วครับ มาเห็นฮังมดแดงก็ขึ้นจากแหย่ไข่มดแดงแล้วล่ะพี่น้อง นี่ฮังก็ฮังบ่ใหญ่แล้วครับผม ฮังนี้น้อยครับ ครับผม มาเบิ่งก็บ่ฮู้ว่าสิไข่หรือบ่ไข่แหละ แม่บอมเต๊ะก็เป็นสิจัดการเองครับผม สั่นเลยว่าซั่น
สั่นเลยเพิ่น
มีไข่บ่
บ่ โอ้ย ไข่บ่ห่างๆ ไข่อยู่ แต่หาบ่หลาย
ไข่เนาะ
ก็เลยเฮ็ดใหม่บ่
โอ้ ไข่อยู่ตัวนั่น
ไข่อยู่
ติฮังนั้น เอาฮังนั้น
จับหน่อยเด้อ จับหน่อยเด้อ ไข่ถึงมา
โอ้ย บ่มี
ห่าง
ห่าง
แต่ว่าไข่อยู่เด้อ
ไข่อยู่ครับ
บ่ใหญ่
ไข่บ่ทันหลายเนาะ
นี่ โอ้โห เป็นจังได๋
ฮังบ่ใหญ่เนาะ มีไข่บ่
โอ้ ปัดออก
มีบ่
โอ้ย กะ
บ่หลายเนาะ
ห่างๆ บ่หลาย
เบิ่งฮังนะครับผม อุ้ย มีแม่
โอ้ย ฮังนี่ไข่
ไข่ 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 ต่ำๆ เอาง่ายเนาะ
แม่น ต่ำๆ จังสีไข่แน่ เอ้ย
ครับผม
เดี๋ยว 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 กัดแล้ว
กัดแล้ว กัดแล้ว
กัดแล้ว โอ้ย ไข่งามดิ
ไข่งามอยู่เนาะ
แม่นๆ ปัดก่อน เดี๋ยวจะเอาให้อีก โอ้ โอ้ ปัดก่อน
เล่นของสูงครับผม
ของสูงเพิ่นก็กัด เฮ้ย ไข่ ฮังนี่ เฮ้ย
สั่น สั่น สั่น
เฮ้ย
ไข่ใหญ่เนาะ
แม่น แม่น ไข่ใหญ่แล้วก็กัดเจ็บ เจ็บ อีกข้างหนึ่ง นี่บ่เห็นบ่หัง อ๋อ มีอยู่
มีอยู่ครับผม
กับบ่หลาย
หนึ่งห้างหนึ่งแม่นเต้น
เจ็บ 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 เจ็บมากเลย
ว้าย เป็นจังได๋สองสามหังครับผม
อู้ ไข่อยู่
อู้ ไข่บ่
ไข่ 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 ไข่
เอ้ย พี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ เลย
อู้ กัดกะเจ็บ โอ้ย ผมเตะข้างนี้ อู้ โยดลงเลยบาดนี้
สันเอาดีแม่นเตะ ขุนยังๆ อยู่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ กัดคอ กัดคอ
ห้างหน่อยๆ ว่าแต่สิบ่มีไข่เนาะ
ไข่อยู่
เอ้ย พี่น้อง ไข่
โอ้ กัดคออีกแล้ว
แต่ว่ากัดเจ็บซะเหลือเกินเนาะ
แม่น อุ้ย แดด แดดบาดนี้
ทั้งเจ็บทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาแหย่ไข่มดแดง
เบิดคำสิเว้า
เอาครับผม หากินตามฤดูกาลแหละครับผม
สู้คือเก่า
<laughs> ยามไข่ก็มาแหย่ไข่แล้วเนาะ ยามหยังก็ไปหานั่นแหละครับผม จะดูแต่ละอย่างเพิ่นกะบ่พร้อมกันปานใดครับ จักหน่อยฝนตกมาก็หาเห็ดเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ แหละครับผม วิถีชีวิตอีสานครับผม สู้ๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็เอาแม่เพิ่นออกเรียบร้อยแล้วครับผม
ไข่งาม
แต่ไข่ อุ้ย เห็ดนี่สวยอยู่ครับ เป็นตะก้อยแซ่บครับผม แต่ว่าแกงใส่ปลาค่อใหญ่เนาะ
<laughs> แห้งแซ่บแห้ง
นี่ครับ
โอ้ เหี่ย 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 โอ้ย อย่าเทกินนะ <laughs> เอายาก
ไข่เพิ่นบ่สูงเนาะ พี่น้อง
ไข่อยู่บนต่ำ
นะครับ เอาอีกครับผม ยังอยู่ครับ ยังเตะสูอย่างเดียวแล้วเนาะ ไอ้ความเตะเห็ดทอ ต่ำหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมันเตะกันยังมาเอาอีกครับผม ว่ายังอยู่ครับ ยังอยู่สองสามหั่งอยู่ครับ เอาสองหั่งนี้ก่อนพี่น้อง
โอ้ย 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 มือเป็นจังได
มีบ่ อุ้ย มีอยู่แม่มเตะ
ไข่คือเก่า
ไข่ใหญ่เลยครับ
อู้ เด็ดแล้วบ่
หั่งนี้หน่อยก็ไข่ใหญ่หลายเนาะ อู้ จังสีสุดยอดเลยครับผม
เบิ่งหั่งนี้ก่อน อู้ นั่นไข่คือกัน
โอ้ จนเป็นเป่งก็มีเนาะ
เป่งก็มี ทุกคนเป็นก่อน ห่างใดบุล่ะ
นี่แม่มเต้หั่ง อ๋อ ทางใต้
ไหน โอ้
นั่น
บ่เห็นเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยว มันมดแดงมา เต็มเลยน้องเตะเลย บ่หลาย
บ่หลายบ่หั่ง ข้างเทิงดิ โอ้ นั่น
บ่เป็นไร
บ่มีบ่
เบิดแล้ว
สั่นเอาบ่หันพี่น้อง
มีไข่น้อยนำเนาะ
ไข่น้อยก็มีนำอยู่ครับผม แต่ว่าไข่ใหญ่ก็หลายอยู่ครับ แม่มเตะคือเล่นเป่งครับที่
ตัวเพิ่นกัดไปเบิดอารมณ์ กัดเป็นน้ำคอเนาะ
แยกไข่น้อยไข่ใหญ่ออกครับผม
ไข่ใหญ่ต่างหากเนาะ
ไข่ใหญ่ก็ใส่ปกหนึ่งครับ ไข่น้อยครับผม ลุ้นมดแดงกัดต่อครับผม
ต้นสูงให้พอบอมเตะแง่จ้ะ
ดูสูงครับ
มึงสิไข่บ่
สาวพี่น้อง
โอ้ย ลุย ลุย
อุ้ย
ไข่กูขบขบ โอ้ย ขูดติเบิดแล้วพ่อเด้
สาวเนี่ย เอาบ่ได้
เห็นบ่เนาะแดดนี่ โอ้ย ไข่ โอ้ย ลุยอีกแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ เอาไหม
เปลี่ยนทางใหม่จ้ะ ขูถิ่มเบิดเลยว่างั้น โอ้ย ขูโขบโขบลงทางลุ่ม
ทางนี้บ่ เป็นจั่งใดหั่น
โอ้
ทางเป็นทางครับ
โอ้ย ไข่อยู่ ไข่อยู่เนาะ บางหันผ่านมาบ่ ไข่มีแต่ไข่หน่อยๆ จ้ะ โอ้ย เสียงลงทางลุ่ม ค่อยๆ พ่อบอมเต้ค่อยๆ เอา หลุยอีกแล้ว
บ่ก็มือสั่นเนาะแม่บอมเต้เนาะ
บ่ถนัดคือมือสั่นเนาะ พ่อบอมเต้ขึ้น
จะบ่โดนข้าวเดียวครับผม พ่อ แย่ยากหลายครับ
พ่อบอมเต้ขึ้นสั่นบ่ เอ้ย กูบ่เข้าฮอดเด้
โอ้ย เบิดแล้ว
ไปฮังใหม่บาดนี้ พุ้นฮังต่อกันไป เห็นบ่ โอ้ โอ้ กูลงเบิด
มีแต่ไข่ละแม่บอมเต้
ไข่แตกเบิด
ไข่แตกเบิดครับผม อุ้ย ทางยากหลายครับ ไม้ก็อ่อนๆ เนาะ โอ้ย แตกเบิดพี่น้อง
เบิด
บ่ได้งามเลยครับ มีฮอดบักเดือยไก่ครับผม
ต้นบักเดือยไก่เนาะ
ต้นบักเดือยไก่ครับ พร้อมเตะกะสิทางใหม่ครับ พร้อมเตะพัดกะสิแล้วแล้วพี่น้อง ถาดที่สามเนาะ
ไข่เพิ่นแตก
ไข่แตกเบิดพี่น้อง
แม่สาวหัก
สาวก็หักสองท่อนครับผม สาวเต้ปีกายเนาะ เอามาไว้มดปวกจ๋อพี่น้อง
สาวหัก ไข่ก็แตก
สาวหักตกบึ้มเลยเนาะ ไข่มูนหมดเลยครับผม
ไข่ตัวบ่
มีแต่ไข่ใหญ่อยู่เนาะ
แม่น ไข่งามอยู่
แต่ว่าโคถิ่มกับ
เอาซ้ำกัน
เท่ากันเนาะ <laughs> โทษให้ผู้แนมเบิ่งนำเด้อครับผม
บ่แม่นฮังเพิ่นน้อย เพิ่นก็แย่ยาก
ฮังเท่ากำปั้นเนาะ นี่ก็ยากยาก
ก็สิ
ห่อทอหัวนี่ อุ้ย ง่ายๆ พี่น้อง
หายากติล่ะ หายาก
ที่บัดนี้ครับผม
เอาออกยากขนาด มันกัดไข่แตก ได้ก้อยแล้ว
ได้ก้อยหนึ่งใหญ่ๆ แล้วครับ ไข่ใหญ่เพิ่นเนาะ
ไข่ใหญ่
ส่วนในนี้ไข่น้อยครับ เอามาสองปุก
ได้ก้อยคือกัน
<laughs> ปุกเล็กๆ น้อยๆ แล้วครับผม โอ้ย สู้กับมดแดงนี่สุดยอดความเจ็บครับผม ถึงแดดแน่เนาะ
ปวดร้าว
ไปต่อครับผม สิได้อีกบ่ครับผมจักหน่อย เตือนแจ้งหลายกับเมื่อยเนาะแม่บอมเต้เนาะ ไปแหงนหาฮังมดแดงกะปวดเอ็นงอนเติบแล้วเนาะ <laughs> เอาไปเรื่อยๆ แล้วครับผม ตื่นขึ้นมาก็แม่นเข้าป่าโลดครับผม บ่ได้ไปในเมืองในนานํเพิ่นเลยเนาะ <laughs> หาฮังต่ำๆ แม่บอมเต๊ะจังบ่เมื่อย
โอ้ย อีกฮังหนึ่งละจ้ะ เป็นตาไข่แฮง แต่พ่อบอมเต๊ะแหย่จ้ะ ฮังใหญ่ๆ เลย ของพ่อบอมเต๊ะแหย่ ไข่บ่ คือสิไข่
จั่งใดพี่น้อง ไข่บ่
คือสิไข่
ไข่แย่เพิ่นกัดเลยครับ เป็นตาไข่เนาะแม่บอมเต๊ะเนาะ
เป็นตาไข่
ลุ้นพี่น้อง ไข่บ่ฮัง
เป็นตาไข่ใหญ่ แต่ว่าสิไข่บ่
ไข่หรือว่าบ่จะมีไข่
โอ้ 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 ไข่อยู่บ่ล่ะ
นี่นะแม่บอมเต๊ะ บ่ไข่
คือบ่ไข่ <laughs> ไข่น้อยเนาะ โอ้ เป็นตาไข่แฮง บ่ไข่ ไข่บ่ใหญ่
ไข่ แม่บอมเต๊ะเทครับผม โอ้ มีแต่ไข่น้อยเนาะ
โอ้ บ่มี
โอ้ เป็นแต่มีไข่ใหญ่
บ่มีตรงเลย มีแต่ไข่น้อย
ฮังเพิ่นก็แห้งๆ นะแม่บอมเต๊ะเนาะ
ปกติคันแม่นสิเป็นปีกเลย
เป็นปีกเนาะ เบิ่งครับผม
ไข่น้อย
ฮังบ่หันครับผม ไข่น้อยเพิ่นครับ กองจนพุ้นเลยครับ เกือบเต็มพระฐานเนาะ
แม่น คันแม่นไข่ใหญ่เนาะ
อุ้ย คันแม่นไข่ใหญ่
สิม่วน
เป็นพันๆ ไข่ <laughs> เอาแม่บอมเต๊ะเอาออกก่อนครับผม
แม่บอมเต๊ะก็เอาแม่เพิ่นออกแล้วล่ะจ้ะ มาใส่กระปุกจ้ะ รอบนี้มีแต่ไข่น้อยจ้ะ แต่ก็มีแต่ไข่งามๆ จ้ะ ก็ก้อยแซ่บคือเก่า บอมเต๊ะไปเลาะเบิ่งฮังมดแดงจ้ะ ไข่น้อยก็สิพอก้อยคือกันล่ะจ้ะ มาลุ้นกันไปอีกจ้ะ สิหมานอีกบ่
ครับผม โอ้ย แดดหลายครับ เฮ็ดหน้าผาสูงชันครับผม แถวนี้ครับผม ฮังใหญ่บ่ โอ้ ฮังบ่ใหญ่ครับผม ไข่บ่
ไข่บ่
ผู้หน่อยหนึ่งครับผม โอ้
บ่ทันได้อันนี้อยู่กัดนะ
เอาแม่มาเตะทันมั้งครับ ไข่บ่
เสือหลอกหลอกก็ต้องใส่ตัวซอย
ผู้จองครับผม ผู้จองนายอยครับ <laughs> เฮ้ย หน้าผากะสั้นๆ พี่น้อง หม่องนี้ทางหมูเพิ่นขึ้นครับ เอาสั่นลงแม่มันเตะมีไข่บ่ ระวังเด้อ หน้าผาสั่นๆ
ใส่ละ ใส่ละไข่เพิ่น โอ้
มีบ่
มีอยู่ตัวละบ่เตะ
มีอยู่บ่เอ้า
มีอยู่
ไข่น้อยๆ
ไข่ใหญ่อยู่
ไข่ใหญ่อยู่บ่ โอ้ย หั่งน้อยๆ ไข่ มีไข่เนาะ
โอ้ย
เอ้า มีอยู่นะ
อยู่ โอ้ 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 หลุย หลุย อ๋อ มีอยู่ มีอยู่
อุ๊ย อุ๊ย กัดมันก่อน
หั่งเพิ่นหน่อย กัด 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 กัด
สมหั่งหน่อยอยู่ครับผม ครับผม ไข่ใหญ่อยู่ หั่งน้อยๆ เนาะ
แม่น
หั่งใหญ่แท้ก็บ่มีเนาะ
หั่งใหญ่ๆ เพิ่นบ่มี
มีไข่หน่อย หั่งหน่อยมีไข่ใหญ่ครับ เตะคือไปอยู่หน้าผาสั้นเลย มา มา มาพี่ มาพี่
โอ้ย หั่งน้อย
หั่งน้อยๆ ก็มีไข่ใหญ่
เนาะ หั่งบักใหญ่หนึ่ง
นี่
บ่มีไข่เสย
อ่ะ น้อยๆ ก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
แม่น
ว่าแต่มีไข่ใหญ่เอาอย่างเดียวล่ะครับผม
ไข่น้อยก็ยังเอา แต่ส่ำนี้ <laughs> ไข่ใหญ่ เอ้ย หั่งน้อยๆ
สมหั่งเพิ่นละแม่มองตี
บัดหั่งใหญ่ๆ เพิ่นปัดบ่ไข่ ตัวนี้ไข่น้อย
ไข่น้อยนะครับ เอา แถวแรกนี่ดอกแม่มองเตะ
แถวแรกเนาะ
ไข่น้อย
พอได้ก้อย
ไข่ใหญ่เพิ่นครับ
พอได้แกง
พอได้แกง แกงใส่หยังล่ะ ปลาค่อใหญ่ก็บ่มี
แกงใส่ผัก
ก็อย่างเดียวล่ะครับ เลาะต่อครับผม ย่างไปเรื่อยๆ แล้วครับ ผมปลูกครับ โอ้ นั่นๆ พอผมจะไปเก็บเห็ดดูๆ ครับผม ผู้จองครับ ผม ครับ แนมไปแต่ว่า อุ้ย หมอกควันหลายครับผม แถวภูจองผมแนมไป ว่าแม่นหมอกยามมื้อเช้าพี่น้อง มาแต่ทางใดน้อ ควันคือหลายแท้
มาพ้อต้นนี้จ้ะ หลายฮังอยู่จ้ะ ให้พ่อบอมนี่ บอมเตะเนี่ย <laughs> บอกก็บ่ถืก เมื่อยหลาย
ครับผม
เฮ้ย เอาฮังนี้ก่อน
แย่มันหันก็มีไข่แน่อยู่ครับผม
ว่าหันก็ไข่บ่หลายเนาะ โอ้ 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 เฮีย
นี่ครับผม
อุ้ย อุ้ย ไข่อยู่ ไข่อยู่ อุ้ย
ไข่อยู่เนาะ
ไข่ ไข่
ไข่ใหญ่อยู่ครับผม โอ้ย โอ้ย เห็นเตะ เห็นบ่
อุ้ย เห็นอยู่ อุ้ย ทั้งเทิงเพิ่นยังบ่ทันแตกอยู่
ขึ้นบ่ได้
<laughs> ขึ้นมา อุ้ย อุ้ย ค่อยๆ พ่อมเต้ ค่อยๆ นานเฮีย
เออ บ่ได้
เอาออกใหม่บ่ มันจังไหน เอา เพิ่นเอาไม้แหย่บ่ได้จ้ะ เอาไม้น้อยแหย่เอาจ้ะ เพิ่นค้างาไม้เนาะ อุ้ย ไข่เพิ่น อุ้ย คูใส่ตา <laughs> ไข่เพิ่นยัง โอ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
ครับผม
อู้ นั่นๆๆ คือบ่ลง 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 คูเหียบ่
<laughs>
คูเหีย
บ่ยอมลงเลยครับ
เพิ่นติดดีแฮงเนาะ อุ้ย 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 เหีย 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 เบิดแล้วบ่ ยังอยู่เนี่ย นั่นละ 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 เอา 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 เบิดบาด
ไข่ใหญ่อยู่เนาะ
แม่น มีแต่ไข่งามๆ เลยจ้ะ
เบิดแล้วครับ มาเทนำกันครับผม
แม่แยงเฮ็ดโอนโตนเลยจ้ะ
แม่เตะกะสิเทเบิ่งครับผม โอ้ย ฮังนี้เนาะแม่เตะเนาะ ไข่ใหญ่บ่ครับผม นี่ครับ อุ้ย
อุ้ย ผม
ปิดก่อนเลยเนาะ
โอ้
เหมือนครับผม อุ้ย เสียแล้ว
อุ้ย
อุ้ย พี่น้อง
เต็มถาดเลย
ครับ นี่มาหัน นี่เนาะ มันมาฮังนี่มีหลายเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้อง อุ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ เอาให้แม่มันเตะเก็บออกก่อนครับ อุ้ย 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 ของเพิ่นดุครับ ไปกันเลยแม่มันเตะ ไปเล่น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  เอาไปตองออกแล้วเนาะ เบิ่งครับผม
เต็มถาดเลย
เต็มถาดเลยครับผม ฮังเดียวเนาะ ฮังหนึ่งแหลกๆ บ่ไข่เนาะ
ไข่บ่มีไข่
ต้นไม้ครับผม บัดยับมาต้นนี้มันไข่ครับผม ต้นกับบ่ไข่กันล่ะครับ หม่องบ่เคยไข่เพิ่นก็บ่ไข่เนาะ
แม่น
หม่องเคยไข่เพิ่นก็จั่งไข่พี่น้อง อุ้ย ตะวันช้อนครับ
โอ้ย
เอาถิ่มนำบ่
มันเพิ่นกัด
โอ้ <laughs> เอาแม่ผมเตะ เอาแม่ออกก่อนครับผม
กัดเจ็บแฮง
แม่เตะใส่แอวจักบาทก่อนครับ ฟัดครับผม ฟัดไข่มดแดงครับ แม่ผมเตะก็เอาแม่ออกมาทันแล้วครับ ผมเตะสิมาแย่ก่อนครับผมบัด มีไข่บ่หั่ง เป็นตามีอยู่ครับ อุ๊ย <laughs> แต่ว่ามีกระตัดโหลดพี่น้อง อุ้ย มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ นั่น โดดลงมาแล้ว อุ้ย ครับผม นี่ผมเตะมาเบิ่งแน่นี่ ตรงนี้ครับผม อันนี้ผมเตะอยู่น้ำครับผม จับกล่อง ซูมให้พี่น้องเบิ่งครับผม คนไหลลึกๆๆๆครับ ไข่มดแดงครับ โอ้ย ไข่มดแดง โอ้ย โอนโตนเลยครับบาด ดูครับผม แม่บอมเตะกับฟัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุ้ย ฟัดแล้วครับผม ตรงนี้ครับผม
สวยเลย
เนาะ ห้างว่าหันเนาะ พร้อมเตะก็มาแย่อีกครับผม แย่อยู่บ่ทันได้เทครับผม เดี๋ยวจังสิแม่บอมเตะมาเทครับ เทตัวนี้นำกันก่อนครับผม ตรงนี้ครับ ห้างเดียวเนาะ ห้างที่สอง ห้างนี้หน่อยเนาะ
แม่น
อุ้ย พี่น้อง เต็มกระปุกแต่เทแล้วครับ ลุ้น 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 อุ้ย อย่าเหียแหน่แต่ตัวเดียว อุ้ย เหียบ่ได้เป็น
เหียแล้ว
เลยบ่เต็มจ้ะพี่น้อง เพิ่นเหียไปสองตัวบ่เต็มจ้อย
นั่นเต็ม
เอาครับ เอาตัวนี้พร้อมเตะแยงหันมาเทครับผมบัดนี้ ฟัดอีกครับผม เต็มกระปุกแล้วครับ เอาครับผม พร้อมเตะแยงหันห้างหนึ่งครับผม เทนกันอีกครับ อุ้ย ห้างนี้ครับ อุ้ย แม่มาเตะ อุ้ย
เทลวง
โอ้ย
เทลวง แม่มันเตะเทลวง
เอาไข่เดียว ไข่หนึ่งก็เสียดาย
ไข่หนึ่ง
โอ้ ตกอีกแล้ว ป๊าด พี่น้อง นี่ห้างหนึ่งเด้ครับผม
สวมแป้งก่อน กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว
กัดแล้ว กัดแล้ว ไป แล่น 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 ปูนออกไปแดดปูนแม่มเตะ <laughs> ไปแล้วครับ เอา ค่อยมาเตะนำกันครับผม แม่มเตะไปฟัดครับผม ปูน ครับผม คันบ่แป้งใส่เพิ่นกะบ่ออกพี่น้อง เพิ่นกะบ่ไต่ออกครับ ครับ ต้องเอาแป้งใส่กะใส่บ่หลายปานใดแล้วครับผม ครับ หม่องเคยมาแย่ซุปีเพิ่นก็ไข่ทุกปีแหล้วครับผม มาแย่ตลอดคู่ปีคู่ปีครับ หม่องบ่เคยไข่เพิ่นก็บ่ไข่แล้วครับผม ครับผม ฝาดเรียบร้อยแล้วครับ
รอบบ่หันเนาะ
รอบบ่หันครับผมนี่ เกือบเต็มถาดคือเก่าเนาะ
ไข่ใหญ่
ครับผม ไข่ใหญ่คือเก่าครับ เอาครับผม ตอนนี้ก็เมื่อยแล้วครับ น้ำก็เบิดกินแล้วครับผม
<laughs>
น้ำเอามา น้ำมาสองขวดน้อยๆ พี่น้อง
แดดแฮง
คิดว่ามันสิบ่ได้มาดนครับ <laughs> มาฮอดแล้ว อุ้ย ครับผม เอาครับผม สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านนะครับ ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม เป็นจังได๋แม่บอมเต้ ยอดได้มื้อนี้
ยอดได้ยอดหมาน เทิงได้เทิงหมาน
นี่ครับผม
เต็มกระปุกเลย
ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ มาแหย่ไข่มดแดงครับผม อุ้ย เต็มฝาถาดเลยครับผม
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกของปีครับ มาแรกๆ ว่าสิบ่มีเนาะ
ว่ามันสิบ่หมานพุ้นนะ
แรกๆ มาเก็บผักขอนแคนพี่น้อง
เอ้ย สูตรแห้งบ่ได้
ลงฮ่องไปกะมีแต่ฮ่องเนาะ
แม่น
อุ้ย ใบไม้ก็หลายเนาะ น้ำก็บกเบิดแล้วพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ มาแหย่ไข่มดแดงครับผม
ไข่น้อยก็มี
ไข่ใหญ่ครับ อุ้ย แต่ก้อยแซ่บหลายครับผม
กัดกะเจ็บเจ็บ
นี่ไข่น้อยเพิ่นครับ เอา มื้อนี้หาอยากหากินกับมันหมานอยู่เนาะแม่บอมเต้เนาะ
หมานหมานจ้ะมื้อนี้
ครับ
สิหมาน
จังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนเก่าแล้วครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต้บ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจครับ ครับ ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต้แม่บอมเต้ในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่จ้า ว่าสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้ก็หมานหมานสุดยอดจ้า
แหม แม่บอมเต้เกือบเว้าบ่ออกครับผม เมื่อยหลาย โอ้ย สองโป้นะแม่บอมเต้
สองโป้บ่ได้
<laughs> อย่าวางประสาทถิ่มเด้อล่ะ กลับบ้านครับผม หมานๆ ครับ